เฮ้ยไก่ครับวันนี้ครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ The Brush ที วี ครับวันนี้เราอยู่ในกับเกมโง่ครับเกมชื่อเกมอะไรไม่รู้ครับจูนให้ปาลูกบาสนะครับแต่ไอ้เพื่อนมัน ผมไม่เคยรู้จักเลยครับ มันชื่อเกมอะไรไม่รู้ อยู่ในเฟซเนาะ เกี่ยวหมากฝรั่งเนี่ย เพื่อนมันทำคะแนนสูงสุดสองครับผมหกเลยแล้วกันเฮ้เพื่อนไม่แนะนำครับผมจะถึงสิบเลย ไม่สิบวันนี้ผมไม่ได้เว้ย เอาคุย นี่หนึ่งแล้วเว้ย เอา หนึ่ง เอา หนึ่ง สอง ว้าว ลงหนึ่ง สอง สาม โอ้ หนึ่ง โอ้ย โอ้ย เออหนึ่งอโซเอ ไอหนึ่ง ฟัก หนึ่ง what what คราวนี้ถ้ามึงไม่ได้หนึ่งกูฆ่ามึงจริงๆเย่หนึ่ง สองซะขอร้อง สอง อาจารย์ What the fuck เอาใหม่เอา ตึมหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ปุ่นขี้หนึ่ง เอา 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 จุดหนึ่ง ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไหม หนึ่ง ตึงตึงอ่า อ่า หนึ่ง สอง สาม เว้ย โอ้ย หนึ่งสอง โอ้ย หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ยี่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาแล้วเอาแล้วอีกสองลูก หก เจ็ดเออ แปด ใกล้จบคลิปแล้ว เก้าอีกลูกสุดท้ายจบคลิป สิบ ยี่ตบมือตบมือ เพื่อเป็นการท้าทายผมจะเล่นอีกนะ แนวดู โลมันลำ ไม่ยังได้นะโอ้สุดยอด ไม่ หนึ่ง อ้าว หนึ่ง อ้าวกูเลิกเล่นแล้ว โอเคจบแล้วก็มันมาเล่นเกมกักกระรากให้ดูเฉยๆนะคะไม่มีอะไรมาก ผมเป็นคนเห็นครั้งคนแรกไม่รู้ว่าเพื่อนมันเห็นผมเลยลองมาเล่นดูเป็นเกมสนุกอยู่ก็เพลินอยู่ก็เพลินอยู่นะ ก็หัดความแม่นยำ อยู่นะแต่ก็เล่นยากอยู่ ผมถึงสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมีอารมณ์จะมาพาเล่นอีกครับ หมวนนี่ สี่อ่ะแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากทำอะไรคอมเมนต์ลงข้างล่างเลยครับสวัสดีครับ